โอ้ อร่อยแน่นอนนี่นะ เอ๊ะ ปลามั่มปลามั่ม งู อีคำแก้วมันเป็นงู เดือเต่าได้
ยาเต้านมนายแน่
เป็นเมา <laughs> โอ้คักขนาดเนาะ ไฮสบายดีนี้ห่าวสาวโลกเนาะมื้อนี้มาพบกับ Baow Heen อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะคือมื้อนี้ Baow Heen จะมาหว่านแหกับอ้ายเนาะอ้ายเพิ่นอันนี้อุปกรณ์การหาปลาของเฮาเนาะแหเนาะนี่คือมื้อนั้น Baow Heen ไปคนเดียวเนาะมันถ่ายบ่บ่ได้เต็มที่หั้นนะเนาะมื้อนี้ Baow Heen ก็มากับอ้ายเพราะว่าเพิ่นชวนมาหลายเทื่อแล้วแหละแต่บ่ทันมาเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็มาให้มันได้ซะเนาะบ่ฮู้ว่าจะได้ปลาหลายหรือบ่เนาะหรือว่าจะมีปลาหรือบ่ก็รอติดตามกันเนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งแต่ละช็อตว่าจะได้ปลาหรือบ่มาเบิ่งกันเลย ลองแหก่อนลองบาทหนึงเดี๋ยวนะ จะได้ปลาหรือบ่น้ำไหลแห้งแห้งหมานอยู่บ่ เปิ้บ่บ่หมาน <laughs> บ้านนี้หมานอยู่บ่โอ้หมานอยู่หมานอยู่ <laughs> ปลาตัวเดียว
ปลาคิดชงปลาเดือเดือตะลี
<laughs> ปลาละลายอย่างไม่จักเลย เอออุปกรณ์ใส่ปลา
ปลาทะเล
ปลาทะเล
ยืดยืด
เออเออเออ <laughs> ตัวเดียวก็จะบ่ให้มันจะบ่ให้ได้เลยบ่เนาะครับหน้าที่เก็บปลาอย่างเดียวเสียว่านะ <laughs> นี่นี่นี่วางตัวนี้บ่มีเหรอตัวนี้นะลองเบิ่งแง่บางทีจะมีอยู่เด้บอนที่รู้สึกว่าสิบ่มีบางทีมันก็จะมีเด้ นี่เห็นบ่ ออกแล้วบ่ลอดไปได้เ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 ด้ยังอยู่เด้ หายแวบ วิถีชีวิตการทำมาหาแดก บ่หมานแล้ว บ่หมานเลยฮอบนี้หมานอยู่หมานอยู่ไปเก็บปลาก่อนเด้อ
ยาวโหทัดเนี่ย
<laughs> แหพันกันมันละในลำห้วยเนาะทุกๆลำห้วยเนาะจะมีผักผักกูดเนาะผักกูดนี่เราสามารถเอาไปคั่วเอาไปแกงหรือเอาไปต้มได้เนาะกินประทังชีวิตได้กินกับข้าวเรากินสดๆก็ได้เนาะนี่อันนี้ได้อยู่ปลาแค่ตัวนึง ถือไปเลย มี
ชอบมาก
<laughs> อ๋อปลาหอบนี้หมานหลายอยู่นี่ เอ๊ะหมานอยู่หอบนี้ นี่เลยผักกูดงามเป็นหลายเลยอันนี้แม่นสวนป้าผักกูดมาเนี่ยนะสามารถเด็ดกินได้เลยเลยเนี่ยเราสามารถเด็ดกินได้เลยนะ จะข้ามไปฟากนั่นก่อน อยู่ในผักกูดหลายหลายค่ะมาเถอะน่าจะเก็บผักกูดจะเก็บผักกูดไปเฮ็ดอาหารหรือว่าจะเก็บไปเลยมื้อนี้น่าสนใจมา Baow Heen จะเก็บผักกูดเก็บผักกูดไว้เมื่อไปกินอยู่ในเมืองเพราะว่าอยู่ในเมืองนี่อยากกินผักก็ต้องได้ซื้อเอาหั่นนะวันนี้ Baow Heen ได้กลับมาบ้านจะเก็บเมื่อไปกินอยู่ในเมืองเนาะก็เพื่อการประหยัดน้อยนึงจะไปเก็บกันเนาะนี่ มีหลายอยู่เด้ มาหลายๆ โอ้ยอยู่ในมี มักเดือเว้ยมักเดือสุกเว้ย เดือใหญ่ๆนี่ อ่ามักเดือสุกเลยโอ้ว่าเป็นกินหรือเปล่านะเดี๋ยวลองเบิ่งอยู่ไหนนี่ โอ้ อร่อยแน่นอนนี่นะโอ้ โห อันนี้เราบ่แซ่บนะโอ้ ของแซ่บ เดี๋ยว อืม หวานเว้ย อืม อืม คักคักคักจะเก็บไปไว้นะ จะเก็บไปนำ เออแซ่บแซ่บแซ่บ ใส่กระเป๋าไว้ มัวแต่กินมะเดื่อเนาะอายอายเพิ่นไปปะมะเดื่อเมื่อกี้เดี๋ยวโอ้ครับเก็บเนาะเก็บสองลูกไว้เมื่อเฮือนกินอยู่เฮือนอ่าคักคักคัก ได้ปลารากกล้วยตัวหนึ่งสองตัว บ่หมานเลย <laughs> โอ้มาเดืออีกปลาต้นนี้ต้นมันใหญ่ๆเลยมากอ่ะมันใหญ่ๆเลยโอ้ เบิ่ง เอ๊ะไม่หลายอยู่ ที่หมานอยู่บ่ <laughs> จะหมานอยู่แต่หมานน้อย บุกป่าบุกป่า <laughs> น้ำมันไหลเชี่ยวไหลแห้งโพดเนาะก็เลยขึ้นมาก่อนไปหาทางออกทางลงฮอบนี้หมานปลาใหญ่อยู่บ่นี่ <laughs> ฮอบนี้หมานปลาใหญ่สบายนะ
ข้ากับหมอ
<laughs> เอ้ ปลามั่มปลามั่ม ก็พอเป็นสีสันแด่ใช่หรอ <laughs> ธรรมชาติบรรยากาศแบบนี้ เหมาะงามธรรมชาติเนาะ เอ๊ะหมานอยู่ โอเคเนาะตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะมืดแล้วก็บ่แน่ใจว่าถ่ายออกมาจะเห็นหรือบ่เนาะก็จะขอลาจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวต่อไปเบิ่งถ้าว่าถ่ายได้ก็จะถ่ายให้เบิ่งต่อเนาะถ้าว่าก็จะถ่ายเป็นไฮไลท์ไฮไลท์ไปซั่นแหละเนาะแล้วคลิปนี้ Baow Heen กับมาคว้างแหกับอ้ายเนาะหรือว่าว่านแหแหละเนาะเป็นจังใดนั่นก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามช่อง Baow Heen แด่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปบ๊ายบายแล้วพบกันได้ในคลิปต่อไป ไม่เลย มืดแล้วมืดแล้ว ตอนค่ำนี่หมานอยู่ โอ้ ได้เรื่อง <laughs> มักหลายๆ ปลากระโห้นะ งู อีคำแก้วมันเป็นงู อ่ามาฮอดบ้านแล้ว
แม่น่ะ
เดินเต่าได้
ยาเต้าน้ำนายเลยแม่
<laughs>